อืม หยิบมาฟัง สายมาเดิน
ขอขอชื่อหน่อยอยากแย่ง
โอ้เดินไปทางนู้น
ตรงเบ็ดอะไรตรงนู้นโดนเราทองเบ็ดเบ็ดไป
พี่เป็นเปิดไฟนู้นนะเปิดเป็นตะเกียง เปิดเป็นเมนูเดี๋ยวพอต้องอันนี้เองเออเปิดมาเดินไป
ขอพานบุกอ๋อขอ เอา เอาเบ็ดแล้วก็ไปฟังงูใช่ไหม ฟังงูเรา เรานั่นเป็นประจำใช่ไหม
นี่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 พี่เป็นปลาติดแล้วนี่ เดี๋ยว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  ปลาติดแล้วปลาติดแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยปลาติดแล้วเฮ้ยโหนั่นป่าชอบ
ใช่ปลาช่อนติดแล้ว
ป่าชอบ
อืมลุดแล้วพี่เป็น ลุดปอน นี่เลย เออไหน
พอเข้าไป
มาเร็ว
พอก็ เราก็ นั่นเดี๋ยวมาจำนะ
นี่นี่ตรงนี้ก็ติดพี่เป็น นี่นี่ตรงนี้ก็ติดครับ นี่ก็ติดแล้วครับมาดูปลาเลยครับ เห็นนะครับ นี่จะเป็นปลาดุกพี่เป็น
ใช่ไหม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  อุ้ย
เดี๋ยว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  ปุ๊บโอเค
โอ้ ได้ปลาดุก โอ้ปลาดุกตัวเป็นๆเลย
ได้ แต่ปลาดุกครับ
โอ้ย โอ้ตัวยังเป็นเลย
เดี๋ยวนะ ปลาดุกปลาดุกนี่ด้วยนี่พี่เฟรม
ฮะ
ปลาดุกเนื้อหอน ปลาดุกปลาดุกบ้าน
ปลาดุก ปลาดุกบ้าน
ใช่
แล้วปลาดุกปกติไปไหนอ่ะ
อืม
แล้วปลาดุกปกติอ่ะ
อืม ปลาดุกปลาดุกเหรอปลาดุกเลี้ยงเหรอ อย่าไปทำ
โอ้ในนี้ต้องเป็นเจอปลา พ่อมาดูเร็ว
อะไร
ดูสิพ่อมีหนวดด้วย
โอ้ปลากระดี
ปลากระดิ่งกินได้ไหม
ได้
ฮะ
กินได้
อะไรนะ
กินได้
โอ้ ทีนี้ก็หวานเจี๊ยบสิคะ หวานเจี๊ยบ พ่องั้นพ่อเอาเอาเหยื่อ
พี่เป้ไม่มี
เอาเหยื่อไส้เดือนให้มันลองกินนะ ถือว่ามันจะชอบเจ้าไหนเต่าค่อนข้างวะ
ไปไปกันต่อพี่เปรม มีตรงนี้สักหนึ่งพันต่อ
ตรงตรงตรงนี้พ่อได้ทำ
นี่ทางนี้ทางนี้ เปรมดูดีๆนะพี่เปรม มีไหมนะ ทำไมเบ็ดมันจมอ่ะเพราะว่าน่าจะมีนะพี่เปรม
ใช่
ดูสิเดี๋ยวนะแป๊บนึง
อืม
ผมว่าน่าจะมีปลานะพี่เปรม เฮ้ยมีปลาจริงว่ะพี่เปรม
เดี๋ยว โอ้ยปลาดุก
ปลาจอน
ใช่มันเหมือนปลาดุกจังอะ
มันตายตายแล้วไหม โอ้
ปลาดุก
ปลาช่อนครับ
ปลาดุก
ปลาจอนนะนี่ไม่ใช่ปลาดุก
ใช่ อ๋อมันไม่มีนวดอ่ะ
ใช่
อ๋อ ตัวเลยไม่กระติกใส่ปลาข้างขวา
นี่มันติดอยู่นี่ วันนี้มันตายแล้ว
มันตายแล้วกินได้ไหมอ่ะ
ใช่ หืม
กินได้ไหมอ่ะถ้าตาย
กินได้ ไม่เอากระเตวลังมาไปเรื่องลังอยู่ไหน
กระติก
นู่นน้องไม่ที่มากันนะ
เอา
ไปไปได้ไปได้เดี๋ยวกลับไปทางนู้น ไปตรงนี้แหละ เดินยินรอตรงนั้นแหละ
ไปดูนะไปดูกัน ไปกัน
พี่เป๊มอยู่อย่างนี้ เพราะว่ามันน่าจะติดเบ็ดอยู่นะ ดูเดี๋ยวนะ พี่เป๊ม พี่เป๊มรอตรงนี้เดี๋ยวพอไปเอามันขึ้น เป๊มรอตรงนี้ไม่ต้องข้ามมานะเข้าใจไหม
ไปลูกว่าไปช้อนนะ ได้ปลามาสร้างว่าโชคดีมา เนี่ยเขาทางของเรา เพราะงั้นเราไปดูฟังเรามาว่าเราติดเบ็ดไว้ รู้ไหม
เดี๋ยวนะ
รู้
เนี่ย มาทางนี้มา
งั้นเขาก็พูดไปเลย
ตอนนี้ไม่ติดที่ ไปทางนี้ไป ทางนี้ไปทางนี้ไปดูดิ ตรงนี้มาเดี๋ยว แต่เราต้องตั้งไปเราต้องได้
มัน
เดี๋ยว เดี๋ยวมันจะเป็นทำบอกว่า
โอ้ยโอ้ยต้องต้องเดินขับรถไปกันนะ
เราจะลุ้นกันต่อนะครับ
นักผจญภัย และนัก นักตกปลา
ดูนี้สิ
ส่วนแล้วนี่สั่งอะไร นี่อะไรไม่เห็นมีอะไร
ดูสิอันนี้ยังนิ่งอยู่เลย มาดูอันต่อไป อันนี้ อันนี้เหมือนจะกินนะ พี่เติม หรือเปล่า โอ้ไม่กิน ไม่กินเลยมาดูอันต่อไป
ว่าอะไรนะ
ปลาไม่กิน
มีบิบิไหม
หมดแล้ว
อ่ะ จะไม่เชื่อเลย